วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการพระราชพิธีวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชา พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก และพระพุทธเลิศล่านภาลัย แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาสศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศที่หน้าธรรมาสศิลา ทรงกราบ ทรงศีล โดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ทรงเป็นประธานสงฆ์ถวายศีล พระสงฆ์สิบรูปเจริญพระพุทธมนต์ และจากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังปราสาทพระเทพบิดร ทรงประกอบพิธีประดิษฐานและสมโภชพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้น เพื่อถวายเป็นพระบรมราชานุสรณ์ โดยทรงประกอบพิธีเททองหล่อพระบรมรูปเมื่อวันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีขนาดความสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตร และความสูงฐาน เจ็ด เซนติเมตร หล่อด้วยบรอนซ์ ในฉลองพระองค์บรมราชภูสิตาภรณ์ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระสุราย ทรงเจิมพระสุพรรณบัตรจารึกคำถวายราชสดุดี และดวงพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และทรงบรรจุที่ฐานพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระสุราย ทรงเจิม และทรงคล้องพวงมาลัยที่ฐานพระบรมรูป เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดี สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารอง แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงกราบถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช ทั้งนี้ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูป สมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชในวันที่ หก เมษายนของทุกปี และทรงกำหนดให้เป็นวันจักรี เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ที่ผ่านมา และต่อจากนั้นเสด็จพระราชดำเนินออกจากปราสาทพระเทพบิดร ไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วันที่ หก เมษายนของทุกปีเป็นวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ ซึ่งเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ เป็นปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์ และทรงสถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของประเทศไทย พร้อมกับทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างป้อมปราสาทราชมณเฑียร และวัดพระศรีรัตนศาสดารามนอกจากนี้ยังทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อชาวไทยเป็นอเนกนานับประการ ทั้งทรงฟื้นฟูการพระศาสนา ทรงทำนุบำรุงบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง มีความมั่นคงสืบมาตราบจนทุกวันนี้